สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้วันเสาร์ ก็ สบายสบาย วันนี้แดดออก ก็ยี่สิบกว่าองศาค่ะวันนี้ กำลังเย็นเย็นสบายสบายไม่ร้อนมาก เพราะว่ามีลมลมพัดมาตลอด สบายสบาย ก็เลยอยากจะมา ทำ YouTube เห็นเขา เอ่อ ในโลกโซในในโลก YouTube เนาะ บอกเงี้ย เออเขาพูดกันเยอะเกี่ยวกับว่ามาอยู่เมืองนอกอ่ะลำบาก ลำบากแล้วก็ทำไมไม่กลับไปอยู่เมืองไทยถ้ามันลำบากหลาย ก็ก็เลยจะอยากมาพูดในมุมของตัวเองเนาะ ว่าตั้งแต่มาอยู่ เมืองนอก ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้ว มีความรู้สึกยังไงเป็นอยู่ยังไง เลยอยากมา เล่าสู่กันฟัง ใส่แว่นก่อน ใหญ่ดีเนาะ โอเคละค่ะ ตั้งแต่ สาวโคราชโคราชมาอยู่เมืองเออตั้งแต่แรกๆเนาะที่ได้รู้ว่า จะมาย้ายมาอยู่เมืองนอก ก็นอนไม่หลับค่ะ นอนไม่หลับเป็นอาทิตย์เลย นอนยังไงก็นอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับ แบบคงจะตื่นเต้นแล้วเนาะเพราะว่า ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอเนาะ ก็คิดไปต่างๆนานาแล้วว่าโอ้ยมันหนาวมันจะเป็นยังไงเนาะอะไร ปรับสภาพอีกอะไรอีกภาษาอีก จะไปยังไงเนาะที่ ก็เลย พอมาแล้วจริงๆมันก็โอเคนะ ปรับสภาพกันไปวัฒนธรรม ภาษาภาษาก็ไปเรียน มันก็ยากแหละทุกคน แต่ว่า ก็ต้องปรับตัวไปเนาะฝึกพยายามฝึกพยายามขวนขวาย มาอยู่แรกๆก็ยังไม่มีงานทำ ก็ พูดถึงว่าก็สบายอยู่เด้ เรื่อยๆไปไปวันๆจนเรียนเรียนพอรู้ สาวโคราชเรียนทั้งหมด เก้าเดือนเด็กทุกคนจนจบไอ้ ขั้นมาตรฐานที่เขากำหนดน่ะนะ ที่ ที่แบบว่าพอพอที่จะทำวีซ่า วีซ่าถาวรได้น่ะนะ ถึง ระดับ บี หนึ่ง อุ้ย อยู่นี่เขาเรียก บี หนึ่ง เนาะ ถ้าอยู่ระดับ สมมติว่าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะปสามนะ ประมาณ นี่แหละค่ะ ก็พอได้แล้ว จบแล้ว เรียนก็เรียนฟรีเด้ เพราะว่า เอ่อ ไปเข้ากรมเขาเรียกว่า กรมจัดหางานเนี่ย กลุ่มจัดหางานกลุ่มนี่แหละค่ะ ก็บอกเขาว่า เอ่อ ไม่เป็นภาษา อยากเรียนภาษาอะไรเงี้ย เราเราก็หางานทำบอกเขา ตอนแรกก็ไปกับแฟน แฟนพาไปคุย แฟนพาไปนี่ เขาก็พูดดีเนาะ พอเจอคนดีก็ดีก็ขึ้นขึ้นอยู่ก็เจอคนแบบไหนด้วยทุกคน ก็ได้เรียนมาเรียนฟรี ก็ที่นี่ก็หางานพอได้ถึงระดับปสามแล้ว พอรู้แล้วนะ ก็ไปหางานทำ ทำงานก็ไม่ต้องเลือกงานค่ะ ทำงานนี่แหละหางานพนักงานทำความสะอาดนี่แหละบอกตรงๆเลย หางานก็ไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ก็เขาก็ต้องการคนที่พอรู้ภาษามั่ง เวลาเขาบอกงานอะไรงานเนาะเราก็ไปสัมภาษณ์เขาก็รู้อยู่ว่าเราเป็นคนต่างชาติ เราไม่ได้ภาษาเป๊ะๆไม่ได้เก่งไม่ได้อะไร ก็พนักงานทำความสะอาดก็ไม่ต้องรู้ภาษามากหรอกค่ะ แค่พอสื่อสารได้เอาตัวรอดก็พอ ก็ไป ก็ทำก็ได้ ก็พูดถึงว่าลำบากมันก็ไม่ลำบากนะ ธรรมดา อยู่บ้านเราลำบากกว่านี้อีก อยู่เมืองไทยอ่ะ ไปถอนมันตันไปตัดองตัดอ้อย ไปปลูกมัน ก็ทุกคนก็รู้อยู่เนาะ สาวโคราชสาวโคราชว่าไม่ลำบากนะอยู่มาอยู่นี่ ตั้งแต่ทำงานมาได้เงิน เงินเดือนก็โอเค เขาก็หักภาษีมากกว่าเมืองไทยอยู่แต่ว่าเขาก็หักไว้เพื่อเพื่ออนาคตของเราข้างหน้า เงินเกษียณเงินว่างงานเงินเอ่อรักษาพยาบาลอะไรเงี้ย ดีนะ สาวโคราชว่าดี สวัสดิการก็ดี เท่าที่เอ่อผ่านผ่านมา ดี ไม่ลำบาก อนาคตต่อไปเราก็สามารถมีเงินเกษียณ ถ้าเราทำงานอายุ หกสิบห้า ปีก็มีเงินเกษียณ แล้วเขาจะมีเงินไอ้อีกตัวหนึ่งที่หักไว้ต่างหากของบริษัทหักไว้ต่างหากเป็นเงินไอ้สะสม เวลาเราเอ่อตอนแก่นะคะ มันก็พูดถึงว่าดีนะ เขาวางแผนดี ระบบสวัสดิการของเขา ก็หักไปเรื่อยๆเราก็ทำไปทำงานไป ไม่ลำบาก มีเงินกินตอนเฒ่า ก็สาวโคราชว่าดีค่ะ โดยรวมแล้วว่าดีในความคิดของตัวเองนะ คนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เขาจะเจองานหรือเขาเรื่องภาษาไม่ได้หรืออะไรหรือเปล่าที่เขาว่าบ่นๆว่าลำบากลำบากกัน อาจจะเกี่ยวกับเอ่อสภาพอากาศด้วยหรือเปล่า มันก็ต้องปรับตัวนะคะ อยู่กับคนว่าปรับตัวได้มากแค่ไหน แต่พูดถึงว่าแล้วไม่ไม่ลำบากเลยสำหรับสาวโคราชสบายมาก อยู่นี่ เราเคยลำบากมาแล้วไง หรืออาจจะเป็นจุดนั่นด้วยที่ทำให้สาวโคราชคิดว่ามันไม่ลำบาก โอเคละค่ะ วันนี้ก็เป็นเป็นความคิดเอ่อเล็กๆน้อยๆของตัวเองเนาะว่าเออ มันก็ไม่ลำบากนะ เห็นเขาบ่นกันว่าลำบาก มันลำบากเพราะอะไรอะไรยังไง ก็จริงอยู่ที่เรามาอยู่เนี่ย มันตัวคนเดียว แต่เราก็ต้องปรับตัว เราก็ต้องศึกษา ศึกษาหาความรู้ไปค่ะ ลำบากทุกที่แหละ ไม่ว่าจะอยู่นี่หรืออยู่เมืองไทย คิดไปแล้ว โอเคละค่ะ วันนี้ก็คงจะแค่นี้แหละเนาะ เจอกันคลิปหน้า อาจจะทำให้ทุกคน อืม ได้ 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 ได้คิดว่า เออ มัน มันก็สบายนะ มันไม่ลำบาก พูดถึงเปรียบเทียบกันแล้ว มัน มันไม่ลำบากเลย อย่าคิดมากค่ะ สู้ๆ สู้ต่อไป เผื่ออนาคตที่ดีและสดใส เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย